ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับกลับมาสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะพามาเจอกับ NPC เดลูส นะครับ อ่า ที่เป็นเอ่อผู้ช่วยของ ชากาทูนะ คนเนี้ยเขาตอนเนี้ยนะปัจจุบันนี้เขามาเปิดร้านค้าแล้วนะครับ เขาจะเปิดจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวา ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้ามาพูดคุยกับเขานะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าจากเขาได้เนาะนี่สินค้าที่เขาจะขายนะครับ มีทั้งหมดตามนี้เลย โอ้มีแต่ของแพงๆผมบอกเลยนะครับ สำหรับสายม้าที่น่าจะต้องจัดเลยก็จะเป็นตัวนี้กระถางธูปเรียกความฝัน นะฮะสำหรับสายม้านะจำเป็นจะต้องจัดตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็สายเรือที่อาจจะต้องการเหรียญตราอีกาดำอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีอันนี้ถึง ยี่สิบ ห่อเลยนะ โดยห่อหนึ่งเนี่ยจะมี ห้าร้อย เหรียญนะครับ เอาห่อตก แปดสิบ ล้านแบบนี้นะ หรือสายที่อยากจะได้ สัตว์เลี้ยง ของกามอสที่บางทีไปตีๆแล้วเราก็จะได้เขาของกามอสมาเนี่ย ก็จะได้สามารถเรียก เป็นสัตว์เลี้ยงของกามอสได้นะครับ เป็นน้องมังกรแดงนะ เออ แต่ว่าผสมยากนะ อืม ผสมยากนะครับ ก็เดี๋ยวตัวเขากามอสเดี๋ยวเราคุยเรื่อง เอ่อ เทคนิคกันนิดนึงนะครับ ว่า จะผสมอะไรยังไงในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำ NPC เดลูส นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รู้จักเนาะ ก็มีหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจจริงๆ ถ้าพูดในมุมหนึ่งคือควรซื้อ แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ควรซื้อแทบจะทุกอย่างเลย คือต้องเอาเงินมาเปย์แบบไอเนี่ยให้เต็มที่ แต่ว่าอย่างใบมงใบไม้เนี่ยไม่จำเป็นก็ได้ หรือตัวผลึกแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ผลึกตัวนี้เอาไว้ไปแลกเป็นใบแปลงร่างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่จำเป็น แต่หลายๆอย่างจำเป็นนะครับ คำแนะนำบั๊กอย่างเงี้ยนะ คำแนะนำบั๊กอะไรอย่างพวกนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีเนาะ เอ่อ ไว้ตีบวกไว้อะไรอย่างงี้ อันนี้สำคัญนะครับ รูปปั้นพวกนี้นะ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังต้านทาน เพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับ จำเป็น นะ จำเป็นจะต้องมี จำเป็นจะต้อง ทำไว้นะครับ ส่วนตัวมองว่าควรจะ ควรจะทำไว้เนาะ ไม่จำเป็นทำเป็นกิลก็ได้นะครับ เก็บไว้ใช้ของตัวเองก็ได้เนาะ ใน สิบ ครั้งอย่างเงี้ย เออ กดได้ทั้งหมด สิบ ครั้ง โอ้ แค่นี้ก็ พลังโจมตี สิบห้า สิบ ครั้งอย่างเงี้ย ก็เยอะนะครับ เนี่ย แล้วทุกอันได้พลังโจมตี สิบห้า หมดเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เซตชาคาทู อันนี้ผมเล็งไว้อยู่ว่าผมอยากจะได้นะครับ มันก็จะมีลิ้นชัก มีตู้เสื้อผ้า มีอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้แต่งบ้าน อ่า อันนี้ไว้แต่งบ้านสำหรับสายแต่งบ้านนะครับ ก็จะมีแฟชั่นมาให้ด้วยนะ เออ กล่องจักรทูมาเปิดเล่นต่างๆมากมายนะครับก็เดลูสนะครับจะอยู่ที่หมู่บ้านเวเลียครับข้างๆคอรินนะนี่นะครับเดินมาอยู่ข้างหน้าเลยนะก่อนทางเข้าหน้าหมู่บ้านเวเลียนะครับเขาก็จะยืนอยู่บริเวณนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบว่า เอ่อคุยเพื่อซื้อของกับเขาได้นะก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับเก็บตังค์ช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้ที่คุณเห็นคลิปนี้นะครับจนถึงวันที่สิบสองธันวา คุณมีเวลาเก็บตังค์ช่วงนี้คือช่วงเก็บตังค์ครับเก็บตังค์เก็บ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 แล้วก็มาเปย์มาเปย์มาเปย์นะเก็บตังค์ในเกมนะเออแล้วก็มาเปย์กับเดลูสนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆเรามาเอาเวกมากันหน่อยละกันนะ เออกับ เจ้า ไอเทมตัวนี้นะครับกระถางธูปเรียกความฝัน ซื้อมาเรียบร้อยนะ ก็มาเอาเวกกันดูนะครับ นรสิงห์ลูกพ่อ มา ติดแล้วต้องติดแล้ว น้องดินงอก จงมา มา มาฉัน ติดเฟลน้อยบ้างปึ๊บ ครับโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณด้วยที่กดเข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย